นะมันอยู่ที่ว่า format รูปแบบโครงสร้างเราต้องกำหนดมาก่อน
รอขบวนพอขบวนผ่านแถวซ้ายขวาจะยืนขึ้นขบวนเดินตามขบวนเรียนโรงเรียนเทศบาลทั้ง5หอรวมถึงโรงเรียนใกล้เคียงเทพมงคลวิสุทธิกาญจนา
สุดท้ายที่อพ เส้นทางภาพรวมทั้งหมดนะเท่าไหร่นะ300 400 เวลาเดินเนี่ยมันจะยืดเลยประมาณ 600-700
ครับ ครับ ครับเนี่ยถ้าเราได้เต็มพื้นที่ถนนเนี่ยเราจะงดงามมากเดี๋ยววันนี้
ผมมองว่าเราไปเน้นจุดรับดีกว่า ให้ตัว เครื่อง
ไปแล้วเดี๋ยวมวลชนจะหากัน นะหากันว่าจากไหนยังไงบ้าง แล้วก็รูปแบบทางนะครับแบบครั้งที่แล้วนะก็ก้มลงกราบกันตอนนั้นมีสื่อแบบนี้นะ
เด็กๆรอบที่แล้วมองไม่เห็นเลย ซึ่งจริงๆแค่นั่งคุกเข่า
หัวขบวนถึงแล้วจะทำอะไรต่อเลยหรือว่าจะรอหางขบวนมาให้ถึงก่อน
แต่เราไปเน้นรับขบวนดีกว่า เพื่อให้ภาพสวยงาม เพราะว่าถ้าขบวนยาว ถ้าไม่นับพระนะ
ขมวดเขาขมวดส่งขมวดใช่ไหมยืนแล้ว
ทำอะไร และที่สำคัญอีกสุดอีกจุดหนึ่งก็คือ เนี่ย รูปแบบขบวนเราเนี่ยไปถึงแล้วเนี่ย มัน
ตัวเครื่องสูงไม่เยอะนะครับ มันจะไม่มีผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้เท่านั้นแล้วก็ปี น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 คนเพราะว่าสถานที่ รอบหอน่าจะเรียบร้อย มีปัญหาอะไรเงี้ยกลับมาแก้ไขกันในวันที่ 20จะ
อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำกำหนดการให้แล้วระหว่างนี้ใครต้องการอะไรเนี่ยก็แจ้งมาในกลุ่มไลน์นะ
สิ่งสำคัญเนี่ยมันก็มีอยู่ว่านะเรากลุ่มแต่ละฝ่ายเนี่ยไปสรุปหน้าที่ของตัวเอง นะแล้วก็กำหนดวันที่
ตาม ผู้ใหญ่เดินตามแค่นั้นพอชุดขาว
เนี่ยมันจะกระชับแล้วมันเห็นภาพ นะแล้วพอเราประชุมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนต่างรีบไปทำหน้าที่ตัวเอง นะแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ตามมาตอนพระบรมราชาภิเษกนะฮะตอนนั้นเรา ห้า